สองปีการศึกษา พัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต กับผู้นำการศึกษา นายสายันไกรนรา สร้างการมีส่วนร่วม พัฒนาคุณภาพ ขจัดความเหลื่อมล้ำ ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ มาสู่การพัฒนานโยบายด้านการศึกษา เพื่อให้เกิดคุณภาพแก่ผู้เรียน ประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี ซึ่งได้น้อมนำมาสู่การปฏิบัติ ทั้งในระดับสำนักงานและระดับโรงเรียน นอกจากนี้ยังได้น้อมนำศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาสู่การปฏิบัติภายใต้โครงการ ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สพป.ภูเก็ต ซึ่งมีการดำเนินการออกเป็นสองส่วนดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต สอง การมอบนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดผ่านการประเมินโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงทุกโรงเรียนและมีโรงเรียนต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงทุกอำเภอ อำเภอเมือง คือโรงเรียนบ้านฉลอง อำเภอกะทู้ คือโรงเรียนบ้านบางทอง อำเภอถลาง คือโรงเรียนบ้านป่าคลอก และโรงเรียนบ้านป่าครองชีพ ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้น ล้วนมาจากรูปแบบการบริหารจัดการ ซึ่งผู้อำนวยการสายันไกรนรา ได้นำรูปแบบการบริหารที่เรียกว่า สามคืน หรือสามคืนโมเดล มาใช้ในการบริหาร คือคืนผู้บริหารให้โรงเรียน คืนครูให้นักเรียน และคืนศึกษานิเทศสู่โรงเรียน เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน ผลงานเชิงประจักษ์ ที่โรงเรียน และนักเรียนเป็นหลัก ที่ผ่านมาการดำเนินงานจากนโยบายสามคืนนี้ ส่งผลให้เกิดคุณภาพ ทั้งนักเรียน ครู และบุคลากรโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสังคมดังนี้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็มจำนวน สิบเก้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สามสิบเก้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเท่าตัว โรงเรียน สามสิบเอ็ด โรงเรียน จาก สี่สิบแปด โรงเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทั้ง สิบสอง โรงเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ หรือ โอเน็ต เพิ่มขึ้นทุกแห่ง เมื่อเปรียบเทียบระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคใต้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผลแข่งขันรวมเป็นอันดับที่หนึ่งของภาคใต้ ซึ่งผลนี้เกิดจากการที่ครูได้รับการส่งเสริมให้สอนนักเรียนอย่างเต็มที่ เต็มเวลา ตามสามคืนโมเดล นอกจากนี้ เมื่อครูได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่เต็มเวลาแล้ว ครูได้พัฒนานักเรียนและตนเอง ส่งผลให้ครูได้รับรางวัล เชิดชูเกียรติ และเกิดผลงานเชิงประจักษ์เช่น โล่รางวัลดีเด่นด้านยาเสพติด นายมนตรี อารีราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางคู รางวัลครูประกายเพชร ครูกรองแก้ว แซ่อุ๋ย โรงเรียนถลางพระนางสร้าง รางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตร ครูทิพย์สุคนสิทธิยากร โรงเรียนบ้านป่าครองชีพ รางวัลครูดีในดวงใจ ครูวิชุตาประกอบแสง โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต และครูวิสรุตวิชัยดิษฐ์ โรงเรียนบ้านสปัมมงคลวิทยา รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา นายปราโมทรัตนมงคล ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาภูเก็ต ผู้บริหารได้รับการคืนเวลา ให้ปฏิบัติงานในโรงเรียนได้เต็มที่ เกิดคุณภาพเชิงประจักษ์ อาทิ สถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด สถานศึกษาพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนบ้านพารา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลต้นแบบสภานักเรียน ระดับภาคใต้ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต รางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันดีเด่น โรงเรียนบ้านไม้ขาว รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดอบายมุข รางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส โรงเรียนบ้านทุ่งคาบุญยขจรประชาอาสา รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ระดับชาติ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ระดับชาติ โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อ โรงเรียนทุกแห่งในสังกัด มีการพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายใน ทางการศึกษาในระดับดีเยี่ยมทุกแห่ง ผลที่เกิดขึ้นกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาภูเก็ตมีดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาภูเก็ต ได้รับการประเมินมาตรฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระดับดีมาก และผลการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เค อาร์ เอส อยู่ระดับคุณภาพสูง เป็นระดับสูงสุด และเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบหก เขตพื้นที่ที่ได้ในระดับเดียวกันนี้ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ระดับยอดเยี่ยม ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน และสังคม ผลที่เกิดดังนี้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้บริการนักเรียน และประชาชนในพื้นที่ เช่น การพัฒนาศูนย์พัฒนาผู้เรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาภูเก็ต ศูนย์ฝึกทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต สพป.ภูเก็ต โรงเรียนบ้านในทอน พัฒนาให้โรงเรียน เพื่อเป็นแหล่ง เรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน เช่น โรงเรียนบ้านฉลอง โรงเรียนบ้านบางทอง โรงเรียนบ้านป่าครองชีพ และโรงเรียนบ้านป่าคลอก มีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โครงการเขตคู่พัฒนาที่ผ่านมา สพป.ภูเก็ตดำเนินการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาแล้วสามแห่ง คือ สพป.เชียงรายเขตสอง สพป.ขอนแก่นเขตหนึ่ง และ สพป.พัทลุงเขตสอง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นผลผลิตที่เกิดจากการพัฒนาโรงเรียนโดยชุมชน เพื่อชุมชน สพป.ภูเก็ต มีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลจำนวน สิบห้า แห่ง นอกจากนี้ยังมีการสร้างให้ชุมชน และสังคมเห็นความตระหนักในการจัดการศึกษาโดยการมีส่วนร่วม ทั้งส่วนร่วมด้านวิชาการ เช่น สภาการศึกษา สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และเยาวชน สถาบันการศึกษาทั้งระดับอุดมศึกษา อาชีวศึกษา และมัธยมศึกษา ด้านบุคลากร เช่น ประสานเพื่อขอรับงบอุดหนุนจากอบจ.ภูเก็ต เพื่อจ้างครูให้โรงเรียน ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และความปลอดภัยของนักเรียน เช่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การระดมทุนการศึกษาให้นักเรียน จากหน่วยงาน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นอกจากความสำเร็จเหล่านี้แล้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ภายใต้การนำของผู้อำนวยการสายันไกรนรา ยังมีโครงการที่เป็นความภูมิใจอีกหลายโครงการ เช่น โครงการห้องเรียนป เจ็ด เป็นโครงการเน้นการแก้ปัญหาด้านการอ่าน การเขียนที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ซึ่งผลการประเมินการอ่านในระดับดีมาก จนเป็นที่น่าภูมิใจ โครงการกีฬาสพป.ภูเก็ต เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้พบปะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีการสร้างจุดเน้นตามความเหมาะสม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ มีจุดเน้นเรื่องการต้านยาเสพติด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เน้นการสร้างความตระหนักด้านความสุจริต โครงการสร้างบรรยากาศในโรงเรียนและจุดเช็คอิน เพื่อให้โรงเรียนสะท้อนตัวตนโรงเรียน และสร้างบรรยากาศที่สวยงาม ปลอดภัยในโรงเรียน โครงการ อี พี คนจน เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน หลักสูตรภาษาอังกฤษ ณ โรงเรียนบ้านในทอน ทั้งนี้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ให้นักเรียนทั่วไป สามารถเข้าเรียนโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษได้ โครงการโรงเรียนคุณภาพสี่ดี มีออกนิเทศติดตามโรงเรียน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อส่งเสริมให้เกิดผลดีสี่ด้าน คือ ผู้บริหารดี ครูดี นักเรียนดี และบรรยากาศโรงเรียนดี ผลงานที่นำเสนอทั้งหมด เป็นเครื่องช่วยยืนยันความสามารถ และภาวะผู้นำ ในการบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลของนายสายันไกรนรา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาภูเก็ต